เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญกุศล เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ในการประกอบพิธีเวียนพระทักษิณ และน้อมพวงมาลัยดอกมะลิสักการะ รูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจการสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ ด้วยใจที่ผ่องใส และเสียงดังฟังชัด น้อมระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โดยผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลด้วยใจที่ศรัทธาเคารพกตัญญูบูชาแด่ยอดมหาปูชนียาจารย์ ในครั้งนี้นะครับก็มีลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารมาร่วมกันในการสักการะบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่เนืองแน่นภายในรอบของอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีทีเดียวครับ จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโภผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้นำลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารปฏิบัติธรรมรวมใจ เป็นการปฏิบัติบูชาแด่ท่าน โดยผู้มีบุญทุกท่านนะครับได้ทำใจปล่อยวางเบาๆสบายๆทำใจให้ผ่องใส และในอดีตครับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านเคยได้ให้โอวาทความตอนหนึ่งว่า ชายหญิงผู้ปฏิบัติธรรมะถึงธรรมกายโคตรภูเท่ากับได้บวชข้างใน เป็นหญิงบวชในเป็นชายบวชทั้งข้างในข้างนอกเป็นสองชั้น ความอยากเป็นเหตุให้เกิด เกิดเป็นผลอยาก ดับได้ดับเป็นชั้นๆดับตั้งแต่กายมนุษย์หยาบจนถึงธรรมกาย ความเกิดเป็นของจริงและได้ก็เห็นดับ ดับนั้นเป็นนิโรธนิโรธมีขึ้นได้เพราะศีลสมาธิปัญญา ดับยาไปหาละเอียดเป็นชั้นๆเข้าไป จนเป็นพระโสดาตาดีก็เห็นญาณดีก็รู้ มีบาลีรับรอง พระพุทธเจ้าทั้งหลายธรรมกายนั่นแหละเป็นผู้รักษาความสงบ จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุวัฒน์อธิชนากร และกัลยาณมิตรจันทิมาวัชรพงศ์วณิชเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะบูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นคณะท่านประธานบุญพิธีนะครับได้น้อมพวงมาลัยดอกมะลิสักการะถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยท่านประธานสงฆ์คือพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโภได้น้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิสักการะรูปหล่อทองคำพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร จากนั้นผู้มีบุญทุกท่านครับได้พร้อมใจกันสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นทำนองสรพัญญะ ท่านประธานสงฆ์ครับนำผู้มีบุญกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งผังสำเร็จในทุกๆภารกิจงานบุญครับขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ได้ทั้งกระทำอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา เดี๋ยวในช่วงนี้เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันประกอบบุญญกริยาด้วยความงดงามครับ
วันนี้ในขณะที่เดินเวียนประทักษิณนะคะ ก็มีความตั้งใจที่จะมาบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ และที่สำคัญวันนี้มาเป็นตัวแทนคุณยาย ใจก็นึกถึงแต่คุณยายนะคะอยากให้ท่านได้บุญกับพวกเราด้วย แล้วก็ที่สำคัญรู้ว่าคุณยายท่านเคารพรักหลวงปู่มากๆ และพวกเราเองก็ได้มีโอกาส ได้บุญใหญ่เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ ก็เลยปลาบปลื้มใจมากๆในขณะที่เวียนก็ใจใจนึกถึงคุณยายนึกถึงหลวงปู่ แล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ มีความสุขที่สุด เพราะว่าได้บุญได้มีโอกาสได้บุญกับท่านตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขเหมือนกัน ในในวันนี้และในขณะนั่งสมาธิก็มีความสุขมากๆ เพราะว่าใจมันนิ่ง ก็ใจนิ่งได้ตลอด ตลอดการนั่งสมาธิอะค่ะ
ค่ะ ในช่วงของการเวียนประทักษิณนะคะ ได้สวดสรรเสริญพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่า ใจอยู่กับหลวงปู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ในช่วงขณะทำพิธีกรรมรวมถึงการนั่งสมาธิ ใจก็ยังอยู่ในกลางของหลวงปู่ตลอดเวลาเลยค่ะ รู้สึกปลื้มปิติใจ รู้สึกใกล้กับหลวงปู่มากๆเลยค่ะ เพียงแค่หยุดใจลงไปตรงกลาง ก็รู้สึกว่าใกล้กับหลวงปู่มากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าสดใสมันสว่าง มันสะอาดบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ มีบุญที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่ใกล้ชิดกับพระเดชพระคุณหลวงปู่มากๆเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ